สวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้มาอยู่กับช่อง Donut Rider นะ นี้อยู่บ้านนะครับ กับเจ้านี่เลย แพนด้า Z900 ของเรา นะฮะ คลิปนี้ก็เรียกว่า อาจจะเป็น คลิปรีวิวครั้งสุดท้ายก็ว่าได้ นะครับ คือ ทุกคนลองดูสภาพน้องนะ นี่ ก็ต้องบอกว่าเนื่องจากมาจอดตรงที่บ้านนะทุกคนแล้วฝุ่นมันก็เยอะนะครับ อีกอย่างก็ไม่สามารถที่จะคุมผ้าได้เพราะว่ามันมีพวก แมลงพวกหนูพวกงูอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยต้อง ตัดสินใจขายดีกว่า นะครับ ก็น้องไม่ได้ไปต่อนะครับ น้องไม่ได้อยู่ต่อนะ ก็มารีวิวกันนะครับเป็นรีวิวส่งท้ายแล้วกัน นี่ รถ ปี 2019 วิ่งไป 5,000 โล นะครับวิ่งไปแค่ 5,000 โล ก็19 20 21 22 23 4 ปีปีนี้เข้าปีที่ 4 นะฮะปีนี้เข้าปีที่ 4 ก็ 5,000 โลทุกคนถามว่าคุ้มไหม จริงๆก็น่าเสียดายนะครับ จริงๆก็น่าเสียดาย แต่มันก็น่าเสียดายมากกว่าถ้าเราซื้อไว้แล้วเราไม่ได้ใช้งานนะครับรถมันก็เสื่อมไปเรื่อยๆ แล้วก็ ราคามันก็ตกไปเรื่อยๆอะนะ มูลค่าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ค่าทรงค่าเสื่อมอะไรเงี้ย ก็ลดไปทุกปีนะครับมันก็ลดไปทุกปีเนาะ ดูสภาพนะครับรถใหม่ๆนะ ก็มันจอดจนน่าสงสารนะทุกคนมันก็ด้วยความที่มันไม่ได้ใช้งานแล้วผมก็มีหลายคันด้วยนะครับอย่างคลิกคันนี้ก็เพิ่งจะวิ่งไป100 กิโล นะครับบ้านอาจจะรกนิดนึงนะ บ้านอาจจะรกนิดนึงเพราะว่าไม่ค่อยได้มาดูแลนะครับ บ้านก็ไม่ได้ดูแล งานก็ยุ่งนะรถก็ต้องจอดทิ้งไว้แบบนี้แหละทุกคน ตัดสินใจขายไปนะครับราคาที่ร้านเขาขายกันก็อยู่ที่ 210,000 อะนะ 210,000 เขารับผมอยู่ประมาณ 160,000 170,000 อะทุกคน ซื้อมา399 399,000 ขับไป 5,000 กิโล ขายได้ 170,000 อันนี้คือยังไม่รวมดอกเบี้ยในการผ่อนด้วยนะทุกคน ดอกเบี้ยในการผ่อนคันนี้ผมจบที่ 420,000 นะครับ อันนี้คือ ลงทุนไป 420,000 นะสำหรับคันนี้ อ๋อ ตอนนี้ขายได้ 170,000 ทุกคน แต่ถ้าตัวที่เป็น SE อ่ะเขารับอยู่ที่ 180,000 ถึง 200,000 นะ แต่ถ้าแบบรถมันมีของตรงของแต่งอะไรเงี้ยแบบแน่นๆเขาก็ น่าจะได้อยู่190,000 200,000 แหละประมาณนี้ แต่นี่คือเดิมๆสภาพสดๆนะครับ มันไม่ได้ใช้งานนะเนาะก็ตัดสินใจไปแล้วกัน มาดูภาพรวมนะ มาดูสภาพโดยรวมกันนะครับ นี่ นะ ก็มีท่อแต่ง ไฟเลี้ยวแต่ง ครับ กระจกก็แต่ง สภาพเดิมๆเขอะๆนะ โซ่สเตอร์ก็ยังเดิมๆ ทุกคนลองดูยางรถผมดิ ดูเนื้อยางคือมันแข็งไปแล้วอะมันตายไปแล้ว ยางมันแตกแล้วเนี่ยดูดิ ส่วนตัวเนี้ย ดู ปะ ลายยางตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ สียังอยู่หรอกยางเต็มๆเลยเนี่ย ทะเบียนก็ นี่เลขสวยด้วยนะ7575แต่สภาพไม่สวย นะครับพร้อมกับท้ายสั้น ประมาณนี้ แคสบาร์แต่ง โอเค มีพบก็ต้อง มีพบกันก็ต้องมีจากนะครับผม ก็ ตัดสินใจแล้วเขาก็โอนเงินมัดจำมาแล้วเรียบร้อย ถ้าจะไม่ขายก็คงไม่ได้แล้วแหละ เก็บไว้ไม่ได้ใช้งานมาขายทีหลังก็ยิ่งจะ มูลค่ามันก็จะตกลดลงเรื่อยๆ โอเคทุกคน บอกลาน้องนะครับ ไว้พบกันใหม่อาจจะเป็น ถ้ามีโอกาสก็ ไปต่อสปอร์ตนะสปอร์ตพัน ไม่แน่ก็ อาจจะเป็นทัวริงก็ได้ เดี๋ยวก็ต้องล้าง เตรียมรถไว้ให้เจ้าของใหม่เขานะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะในช่องเราก็ยังมีคลิก160แล้วก็มี Forza นะครับก็จะทำออโต้ดีกว่า เดี๋ยวทำออโต้ต่อไปนะครับไม่ต้องห่วงนะช่องบิ๊กไบค์ไงก็ต้องเป็นบิ๊กไบค์เอ้ย ต้องบอกว่าช่องมอไซค์ยังไงก็ต้องทำมอไซค์ต่ออยู่ดีแหละทุกคนถ้าทำอย่างอื่นคนก็ไม่ดูนะ <laughs> โอเคนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ รอติดตามดูคลิปที่จะส่งน้องไปให้เจ้าของใหม่นะ โอเคนะครับ วันนี้บ๊ายบายทุกคน ฝากกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะ อยู่ด้วยกันมา 3-4 ปี <laughs> คิดถึง ใจหายทุกคน ใจหาย ตอนมีก็คือแบบ ไม่ค่อยเห็นคุณค่า แต่ตอนที่เขาจะไปแล้วก็